น้องอร่อยมากครับ น้องอร่อยสุดๆเลยครับ โมอย่าแกล้งน้อง
<laughs> อ่ะกินครับกินมัมมัม
โมจิบจิบนิ้ว
มัมมัม อ๋อ ยาวเลยใช่ไหมเนี่ย น่ากินนะ
นิ้วยัดจมูก
อันนี้มันเผ็ดไม่ใช่เหรออันนี้มันเผ็ดครับ
เอาใหม่
อ๋อ
เพลิดเพลิน
บาเจ
โอ้โหดูดจวบจวบเลยอ่ะ
จับตัว
อร่อยไหมครับ